โอ้ยมื้อนี้บรรยากาศคือดีแท้น้อ ตื่นสายเด้อพี่น้องมื้อนี้เป็นวันหยุด สิพา FC ออกไปชมสวนจักหน่อยกันนะ บรรยากาศธรรมชาติบ้านสวนพี่น้อง แม่หน่องนอนหนีเด้อมื้อคืนบ้านทรงไทยศาลาริมน้ำอากาศเย็นสบายดีพี่น้อง บรรยากาศดีคักขนาด ความสดชื่น ความสุขกับธรรมชาติที่แม่หน่อง อ่าประทับใจเนาะ หลงไหลในความเป็นธรรมชาติบ้านสวนแม่น้อง พี่น้องเบิ่งแหน่หนองน้ำพอค้อนเราขุดไว้ได้อนี่นี่เลี้ยงปลา ในนี่มีปลาเด้อพี่น้องพุ่น ริม สาน้ำแม่น้องกับมีต้นที่เห็นบ่ค่ะท้องกวาวต้นแค่ปลาแค่หน้าต้นเหลืองปียทรพุ่นเต็มอยู่ อันนั้นคือศาลพระภูมิศาลเจ้าที่ที่แม่น้องเข้ารบสักการะแต่ว่าพี่น้องเบิง มองศาลทั้งเทิงศาลน่ะ พี่น้องเห็นตอบ่ ห้างตอห้างใหญ่ใหญ่แม่น้องละยานว่าสิไปถ่ายให้ FC เบิงแต่ว่า ย่านเพิ่นลงมา ตอดย่านไหมพี่น้องพูนน่ะ เห็นบ่ค่ะตอทั้งเทิงพูนน่ะ บื้อเป็นตะยานหายเนาะพี่น้องเนาะ หน้าฝนพี่น้องเอ้ยสดชื่นกับธรรมชาติมีความสุขกับธรรมชาตินะคะ บ้านแม่หนองเด้อสีเขียวสดชื่นเลยผู้ใดอยู่กรุงเทพผู้ใด อ่าเหตุงานอยู่ต่างประเทศอยากได้ feel ธรรมชาติ อยากได้ feel บ้านสวนที่ ต้นบักเห็นบ่ค่ะพุ่น ต้นบัก พร้าวน้ำหอมพี่น้องพุ่น อุ้ยวิวธรรมชาติมีแต่ความสดชื่น นี่แหละความสุขที่หาซื้อว่าได้พี่น้องเอ้ยที่ความสุขที่หาไม่ได้นะคะ พี่น้องมาเบิ่งต้นมะฮอกกานีนะคะ นี่ ต้นมะฮอกกานี ผู้ใดหูจักบ่ ต้นมะฮอกกานีนะคะ ประโยชน์เพิ่นคือหยัง อ่าแม่น้องปลูกไว้สองต้นเด้อพี่น้องพี่งามงามคู่กันเลย ต้นมะฮอกกานีมีไผรู้จักบ่ มาเบิ่งมาเบิ่ง ป๊าดพี่น้องเบิ่งแน่ หลายคักหลายแน่พูดน่ะไฟเปกมาเจ็บซอยเด้อมื้อนี้พูดน่ะ ปื๊ดพี่น้อง
งามคักหลายคัก
ป๊าดโถมากสีดาอยู่บ้านสวนแม่น้องแม่พี่น้องปาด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 โถเบิ่งแน่ ปื๊ดหลายคักหลายแน่ พี่น้องเบิ่งแน่ โอ้ยโอ้ย พี่น้องเบิ่งแน่ ต้นบักสีดาอยู่บ้านสวนแม่น้องแม่ต้นเตี้ยเบิ่งแน่พี่น้องเป็นหน่วยเต็มคักเต็มแน่พี่ ป๊าดเบิ่งแน่หลายคักหลายแน่อุ้ยอันนี้เหลืองหน่อยนี่นี่น้อยน้อยแต่ว่ามันเหลืองนี่นี่ นี่นี่นี่เบิ่งแน่นี่นี่น้อยแต่เหลืองแห่ ปื๊ดพี่น้องเบิ่งพี่พี่ มาถ่ายไปเบิ่งลูกเบิ่ง ป๊าดตกค้อนปลูกไว้เด้อเราบ่อยู่มันลักเอาโลดพี่น้อง
ลักเอาหล่นบ่
ลักเอาโลดกับของเพิ่นบ่อยู่ดอกพี่ อู้ เบิ้งแน่พี่ ป้า พี่น้อง หลายคักหลายแน่บักสีดาจ้าบักสีดาบักสีดานะพี่น้องภาษาไทยเพื่อนเอิ้นว่าฝรั่งนะคะ
ป้า
เดี๋ยวคนไทยสิบ่เข้าใจว่าบักสีดาคือบักอีหยังเด้อพี่น้องเด้อ ป๊าด ป๊าดป๊าดมาเบิ่งทางพี่พี่น้องนี่ เบิ่งเบิ่งป้ามาทายเพิ่นเบิ่งนี่นี่นี่อุ้ยฝั่งนู้นอีกอันนี้นี่เด้อ เพิ่นเพิ่นเพิ่นห่อไว้เนาะ พอค้อนห่อไว้แล้วยานนอนลงนี่นี่ยังสี่ก็กินได้เด้อพี่น้องนี่นี่นี่เห็นปะ นี่ โอ้ เบิ่งแน่พี่พี่พี่ พี่น้องพี่เบิ่งแน่พี่เบิ่งแน่พี่ ป๊า
ขาวจากภาคเลย
ดพี่ขาวจากทางอยู่
รู้จักมาจากภาคนะคะ
กินบ่เหมือนได้อพี่น้องเฮาเฮาบ่ต้องเก็บ หลายเป็นไดดอกเพราะว่าเดี๋ยวมัน <laughs> เนี่ยพี่น้อง
ป๊า ด ป๊าดมึงนะงานนี้ไหม
เนี่ย แม่พี่ เออพี่น้องบักสีดาไหมหลายคักหลายแน่ ยังนะ เก็บข้าวเดียวพี่น้องสิเต็มกับตาแล้วเด้อนี่ ป้าดหลายคักหลายแน่
กำลังหางานที่
โอ้ย พี่ เต็มตะกร้าแล้วพี่น้องข้าวเดียวพี่ ปื๊ดหลายคักหลายแน่ ปื๊ดหลายคักหลายแน่มูนี่นี่คือที่เห็นขาวๆอยู่นี่ก็คือเขามัดใบพี่น้องถ้าเขาบ่มัดใบจังซี่เดี๋ยวแม่งหนอนสิลงมันสิกินบ่ได้ก็เลยมัดใบก่อนนะพี่น้องแต่ปานนั้นเจ็บแค่สองต้นได้พี่น้องนี่นี่นี่บางส่วนเนาะเพี่ยทายเบิ่งแม่ลูก หลายคักหลายแน่บางสีดา เดี๋ยวหาเบิ่งอีกก่อนเด้อ โอ้ย มัดไว้พี่น้อง
เอ๊ะฝรั่งฝรั่งบ้านหวานพี่น้องเอ้ยมึงเด้อ
ป้าพี่น้องเบิ่งแม่พี่
หวานเลยค่ะ
เนี่ย มัดไว้จังสิพี่น้องนี่ถ้าเฮาบ่มัดไว้แมงมันสิลงพี่น้องพี่
หวานนี่ดีเด้อ
โอ้หลายค่ะมื้อนี้เฮาเก็บซ้ำนี่ก่อน ปื๊ด เอฟ ซี เบิ่งแม่ อ้าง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  เพีย
พี่อยากแปลว่า
เยอะมากค่ะ
เพี้ยแปลว่าดีงัว
<laughs> พี่ มากินน้ำกันได้จ้า มาเบิ่งมาเบิ่ง ป๊าดพี่น้องเบิ่งแน่หลายคักหลายแน่พูดน่ะไฟเปกกับมาเจ็บซอยเด้อมื้อนี้พูดน่ะ ปื๊ดพี่น้อง
งามคักหลายคัก
ป๊าดโถมากสีดาอยู่บ้านสวนแม่น้องแม่พี่น้องปาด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 โถเบิ่งแน่ ปื๊ดหลายคักหลายแน่ พี่น้องเบิ่งแน่ โอ้ยโอ้ย พี่น้องเบิ่งนะ ต้นบักสีดาอยู่บ้านสวนแม่หน่องแม่ต้นเตี้ยเบิ่งแน่พี่น้องเป็นหน่วยเต็มคักเต็มแน่พี่ ป๊าดเบิ่งแน่หลายคักหลายแน่อุ้ยอันนี้เหลืองหน่อยนี่นี่หน่วยน้อยๆแต่ว่ามันเหลืองนี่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 เบิ่งแน่นี่นี่ให้น้อยแต่เหลืองแห่ ปื๊ดพี่น้องเบิ่งพี่พี่ มาถ่ายไปเบิ่งลูกเบิ่ง ป๊าดตกค้อนปลูกไว้เด้อเราบ่อยู่มันลักเอาโลดพี่น้อง
รักเอาหล่นบ่
ลักเอาโลดกับของเพิ่นบ่อยู่ดอกพี่ อู้ เบิ่งแน่พี่ ป๊าด พี่น้อง หลายคักหลายแน่บักสีดาจ้าบักสีดาบักสีดานะพี่น้องภาษาไทยเพิ่นเอิ้นว่าฝรั่งนะคะ
ป้า
เดี๋ยวคนไทยสิบ่เข้าใจว่าบักสีดาคือบักอีหยังเด้อพี่น้องเด้อ ป๊าด ป๊าดป๊าดมาเบิ่งทางพี่พี่น้องนี่ เบิ่งเบิ่งป้ามาไทยเพิ่นเบิ่งนี่นี่นี่อุ้ยฝั่งนู้นอีกอันนี้นี่เด้อ เพิ่นเพิ่นเพิ่นห่อไว้เนาะ พอค้อนห่อไว้แล้วยานนอนลงนี่นี่ยังสี่ก็กินได้เด้อพี่น้องนี่นี่นี่เห็นปะ นี่ อู้ เบิ่งแน่พี่พี่พี่ พี่น้องพี่เบิ่งแน่พี่เบิ่งแน่พี่ ป๊า
ขาวจากภาคเลย
ดพี่ขาวจากทางอยู่
รู้จักมาจากภาคนะคะ
กินบ่เหมือนเด้อพี่น้องเฮาเฮาบ่ต้องเก็บหลายเป็นไดดอกเพราะว่าเดี๋ยวมัน <laughs> เนี่ยพี่น้อง
ป๊า ด ป๊าดมึงนะงานนี้ไหม
เนี่ย แม่พี่ เออพี่น้องบักสีดาไหมหลายคักหลายแน่ ยังนะ เก็บข้าวเดียวพี่น้องสิเต็มกับตาเลยเด้อนี่ ป้าดหลายคักหลายแน่
กำลังหางานขึ้น
โอ้ย พี่ เต็มตะกร้าแล้วพี่น้องข้าวเดียวพี่ ปื๊ดหลายคักหลายแน่ ปื๊ดหลายคักหลายแน่มูนี่นี่คือที่เห็นขาวๆอยู่นี่ก็คือเขามัดใบพี่น้องถ้าเขาบ่มัดใบจังซี่เดี๋ยวแม่งหนอนสิลงมันสิกินบ่ได้ก็เลยมัดใบก่อนนะพี่น้องแต่ปานนั้นเจ็บแค่สองต้นเด้พี่น้องนี่นี่นี่บางส่วนเนาะเพี้ยทายไปเบิ่งแม่ลูก หลายคักหลายแน่บางสีดา เดี๋ยวหาเบิ่งอีกก่อนเด้อ โอ้ย มัดไว้พี่น้อง
เอ๊ะฝรั่งฝรั่งบ้านหวานพี่น้องเอ้ยมึงเด้อ
ป้าพี่น้องเบิ่งแม่พี่
หวานเลยค่ะ
เนี่ย มัดไว้จังสิพี่น้องนี่ถ้าเฮาบ่มัดไว้แมงมันสิลงพี่น้องพี่
หวานดี หวานดีเด้อ
โอ้หลายค่ะมื้อนี้เฮาเก็บซ้ำนี่ก่อน ปื๊ด เอฟ ซี เบิ่งแม่ อ้าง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  เพีย
พี่อยากแปลว่า
เยอะมากค่ะ
เพี้ยแปลว่าดีงัว
<laughs> พี่ มากินนำกันได้จ้า พาชมวิวสวนธรรมชาติ มุมเก่าพี่น้อง แม่หน่องมากมากสาบัวดอกบัวนี่งามอีหลีได้พี่น้องพี่เห็นบ่ฝนเนี่ยกำลังตกธรรมชาติสดชื่น ผู้ใดเห็นงานต่างจังหวัดผู้ใดเห็นงานอยู่เมืองนอก เขามาเบิ่งแม่หน่องก็คือแม่หน่องเอาความสดชื่นมาฝาก FC ทุกคนได้จ้า ขอให้มีความสุขกับวันหยุดนะคะมื้อนี้ฮัลโหลโปเก้าอีกแล้วมีข่าวมาแจ้ง แม่หน่องฝากเพจใหม่แม่หน่องด้วยนะคะ แม่หน่องขายของขายสินค้ากะยาน FC ที่เพิ่นเขามาเบิงในเพจแม่หน่องขอนแก่นเพิ่นรำคาญเนาะพี่น้องก็เลยจะแยกเพจ แม่หน่องจะแยกเพจอีกเพจหนึ่งเป็นเพจ แม่หน่องขายทุกอย่างเด้อ FC
ได้ครับ
ฝาก FC อ่าแม่หน่องเข้าไปติดตามเพจ แม่หน่องขายทุกอย่างด้วยนะคะ FC ผู้ใดอยากซื้อสินค้า อยากจะสั่งแจ่วบองไปกินปลาหมึกไปกินก็ไปที่เพจ แม่หน่องขายทุกอย่าง ส่วนผู้ใดบ่อยากซื้อเพิ่นสิบ่ได้รำคาญถ้าแม่หน่องมาลงในเพจ แม่หน่องขอนแก่นกะย่านผู้เพิ่นบ่ซื้อสินค้าย่านเพิ่นรำคาญเนาะพี่น้องเนาะแม่หน่องฝากเพจด้วยนะคะ มากับสายฝนเลยจ้า ป๊าดพี่น้องได้ยิวธรรมชาติอีหลีฝนตกแล้วเด้อพี่น้องฝนตกฝนตกเป็นไงพี่น้องพี่ธรรมชาติอีหลีพี่ ป๊าดพี่น้องได้ยินเสียงฝนไหมพี่พี่พี่ โอ้โห ธรรมชาติพี่น้องธรรมชาติมากเลยนะ